โอ้โหกันเลย ธนัชชา ลูกยางสาวทีมชาติกับลุคนอกสนามแอบเซ็กซี่วันพักผ่อน ภาพ นานๆจะมีมุมนอกสนามแอบเซ็กซี่ให้แฟนๆ ได้เห็นกันสำหรับโมเม ธนัชชาสุขสดนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ก้าวขึ้นมาเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากผลงานในสนาม โดยนักตบสาววัย ยี่สิบสี่ ปียังคงใช้เวลาพักฟื้นร่างกายหลังจากที่ต้องลงแข่งขันทั้งในเกมลีกและในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งจะปิดฉากลงไปเมื่อเดือนก่อนล่าสุดโมเมได้อวดภาพสวยๆในชุดว่ายน้ำผ่านโลกออนไลน์ที่ทำเอาบรรดาเพื่อนในวงการลูกยางและเหล่าแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์กันรัวๆกับโมเมนต์พิเศษของเธอสำหรับธนัชชาสุขสดทำผลงานในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการกดไป สี่สิบเก้า แต้มขณะที่ในนามสโมสรฤดูกาลที่ผ่านมาเธอลงเล่นให้กับโคเรียเอ็กเพรสไฮพาดทีมในลีกเกาหลีใต้